สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นรังนะครับ นี่นะครับ ต้นรังก็คือต้นที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ ต้นรังนะครับ จะมีอยู่2ประเภทนะครับ ก็คือรังแดง กับรังขาวนะครับ นี่นะครับคือดอกของต้นรังขาวนะครับ ต้นรังนะครับ จัดเป็นไม้มงคลประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับ ต้นรังนี่นะครับ เป็นไม้เบญจพรรณนะครับ เป็นไม้ยืนต้น ผลัดใบได้นะครับ มีขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับผม ต้นรังนะครับมีความสูง ได้ตั้งแต่ 10 เมตร ถึง 25 เมตรนะครับ เปลือกของต้นรังเนี่ยนะครับ มีสีน้ำตาลปนเทานะครับ เปลือกของเขานี่จะแข็งแรงมากนะครับ เปลือกข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ และต้นรังนี่มีน้ำยางด้วยนะครับ มีน้ำยางเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ถิ่นกำเนิดของต้นรังนะครับ ก็กำเนิดมาที่ประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ ประเทศพม่า ลาว เขมร และเวียดนามนะครับ ประเทศไทยนะครับ พบมากที่สุดก็ ภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และพบ ทุกภาคนะครับของประเทศไทยด้วยนะครับ ยกเว้นภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะไม่พบต้นรังนะครับ มาดูสรรพคุณทางเนื้อประโยชน์ทางเนื้อไม้ของต้นรังนะครับ ต้นรังนี่จัดเป็นไม้เนื้อแข็งอันดับหนึ่งเลยนะครับ ไม้เนื้อแข็งอันดับหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ คู่กับต้นเต็งนะครับ เขาถึงมักเรียกว่าเต็งรังนะครับ เหมาะแก่การนำมาทำก่อสร้างบ้านได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม้ของเขาแข็งแรงทนทานมากนะครับ ย้ำว่าอันดับหนึ่งนะครับ คู่กับต้นเต็งนะครับ เหมาะแก่การนำมาทำเสาคานนะครับ รอดตรง พื้นนะครับ ชานบ้านนะครับ รวมไปถึงหมอนรองรางรถไฟ เรือนะครับ และส่วนประกอบของยานพาหนะต่างๆนะครับ ต้นรังเนี่ยและก็นำมาทำฟืนได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วต่อไปจะพามาดู วิธีการเพาะและขยายพันธุ์ต้นรังนะครับ ว่าเขาเพาะพันธุ์กันยังไงนะครับ ของผมนี่เป็นเมล็ดรังขาวนะครับ เพื่อนๆเก็บเมล็ดรังมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เราต้องเอามาบ่มก่อนครับ บ่มกับผ้านะครับ ผ้าชุบน้ำให้เปียกเลยนะครับ ชุบน้ำให้เปียกแล้วก็ห่อเลยนะครับ ห่อแบบนี้ไว้3วันนะครับ เพื่อนๆ3วันเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ วันละครั้งนะครับ รดน้ำให้เปียกเลยวันละ1ครั้งนะครับ พอครบกำหนด3วันแล้วนะครับ ครบกำหนด3วันเราก็มาเปิดดูนะครับ เปิดดูปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทยอยนะครับ ทยอยออกรากมาบางส่วนแล้วนะครับนี่นะครับ3วันเนี่ยผมมาเปิดดูนะครับ นี่นะครับ ก็ทยอยออกรากมานะครับ ต้นรังนี่เป็นไม้ยืนต้นที่เพาะเมล็ดง่ายมากนะครับ <laughs> ที่ผมเคยเพาะมาหลายๆพืชนะครับ ต้นรังนี่เพาะง่ายมากนะครับ นะครับ ต้นไหนที่เขา ออกหน่อนะครับ เราก็เอาไปชำก่อนเลยนะครับ เตรียมถุงเพาะให้เรียบร้อยนะครับ เป็นดินปลูกต้นไม้ธรรมดาเราเนี่ยแหละครับ ถ้าไม่มีก็เอาดินผสมกับ มูลสัตว์ผสมกับแกลบดำนะครับ ถ้าไม่มีแกลบดำก็ใช้แกลบดิบได้นะครับ แค่นี้ครับ เอาหัว ตรงที่ล่างออกทิ่มลงไปนะครับ ทิ่มลงไป แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ เพาะต้นรัง แล้วก็เอาที่ร่มนะครับ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณ2อาทิตย์เขาก็จะแตกนะครับ แตกออกมาเนี่ยครับ ต้นเนี้ย2อาทิตย์นะครับนี่ สวยงามเลยครับ เราก็เลี้ยงไว้ ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับ ให้เขามีความสูง 30 ถึง 50 เซนนะครับ เราถึง นำไปปลูกในแปลงปลูกของเรานะครับ ให้เพื่อนๆเพาะไว้ก่อนฤดูฝนเลยนะครับ เพราะว่าเม็ดเขาก็ร่วงหล่นมาแล้วนะครับ เพาะง่ายจริงๆครับสำหรับ ต้นรังครับ ง่ายมากครับ สุดท้ายก็ฝากเพจผมด้วยนะครับ สวน คุณพรชัยเกษตรผสมผสานครับผม